ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ก็เจ้าส้ม อ่านี่ค่ะเจ้ายักษ์ปาดข้างบนเจ้าส้มกวาดข้างล่าง เขาแบ่งงานกันนะคะร่วมด้วยช่วยกัน ตรงนี้จะเป็นเนินนิดนึงเราค่อยปาดกันไปเรื่อยๆสโลว์สโลว์ไป ไม่แน่ใจว่าคุณงูยังอยู่หรือเปล่านะ ตรงนี้ อันนี้ฝนก็ตกปรอยๆนี่ดินเหนียวนะคะเจ้าส้มกำลัง อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็ หลายเรื่องหลายเรื่องดูน้ำขังเมื่อคืนฝนตกเยอะ เมื่อเมื่อคืนอะตกเยอะตกจริงตกตั้งแต่เมื่อวานละทั้งวัน แต่ตกแบบเนี้ยตกปล่อยๆ แต่เมื่อคืนตกเอา หนักเลยค่ะแล้วก็นี่วันนี้ ก็กำลังตกอยู่นะคะเนี่ย ตกแบบโหดร้ายเหมือนกัน มาแบบ มาเป็นพักๆมาแบบมาแรงๆนะคะมาแบบสู้ๆแรงๆเลย แบบหนึ่งแล้วก็เนี่ยตอนนี้เริ่ม กลายเป็นตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะมาเพราะว่าเอ่อดูท่าทางจะยาวนะคะวันนี้ฝน แต่ถ้าสภาพนี้ก็ยังทำงานได้เรื่อยๆค่ะถ้าหนักกว่านี้ก็ ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าที่พี่เขา ต้องปรับแต่งเนี่ยคือมันเป็นดินเหนียว ต้องปรับแต่งเนินพวกเนี้ยแล้วก็ต้นมงต้นไม้อะไรก็ต้องจัดการให้หมด จะลำบากนิดนึงเพราะมันจะเละมันจะติดล้อด้วยมันจะหมุนอย่างเจ้าส้มก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยความเขา ได้ล้อใหม่ ดอกยางเขาดีอยู่แล้วเขาก็ตัวเบากว่าเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เรานี่ก็คือ ดอกยางยังไม่ค่อยมีละ ก็อย่างว่าทำงานร่วมกันมันจะแบบเกรงใจเขาอะเนาะ ถ้าเกิดนั่นไม่ดีแต่ว่าเนี่ยมันนั่นอยู่ ดอกยางเขาเจ้าเจ้าส้มอ่ะเขาใหม่มันก็ไม่ปัดไม่เป๋ไม่อะไรเลยสบายสบายเลย เดี๋ยวเราอ้อมไปอีกทางนะอุ้ยอ้อมไปไกลเหมือนกันนะใช้ได้เดี๋ยวเราดูตรงนี้อ้อมได้ปะ ตรงนี้ไปตรงนี้เราจะอ้อมไปดูตรงนู้นฝั่งนู้นจะไปข้างหน้านะคะ หาที่เดินก่อนนะคะแป๊บนึง ว่าตรงไหนเข้าได้ เมื่อกี้อ่า ฝนก็มาแบบทุ่มใหญ่เลย เนี่ยดูน้ำนะคะ ตรงเนี้ยมันก็เป็นดินเหนียวมันเป็นดินเหนียวปนทรายอะพูดยาก แต่ว่าในความที่แบบอ่า โอ้ยเดินลำบาก แล้วก็ อะไร เดินลำบากส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ไงมันจะติด ล้อติดจาน ดินทรายมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดินเหนียวมันอยู่หน้าดินค่ะอยู่ข้างบน ข้างบนเลยนะ พอตัดตักไปเหมือนเนี่ยกว่าๆไปมันก็จะเป็นทรายเดี๋ยวเราอ้อมแป๊บนึงนะคะอ้อมแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปดู ใจเย็นๆนะคะเดินลำบากค่ะไม่ใช่อะไร ตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋ <laughs> ได้ยินเสียงพี่อ้นเขาเขาคุยกันเดี๋ยวต้องพาแมคโครแล้วมั้ง เนินใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนินสูงนี่เรามาถึงแล้วนี่พี่ๆเขาปาดไปตรงนี้ ตรงนี้ข้างๆนี่ปาดไป นู่นค่ะ ถึงละ ตรงนี้เดินง่ายนิดนึงเป็นหิน นี่ นี่นะคะ ตะกี้เราอยู่ข้างๆตรงนู้นนะคะ ฝั่งต้นไม้ ที่เรามาถึงตรงนี้ละ พี่ๆเขาทำงานกันอยู่เราจะปาดไปเรื่อย ดันไปเรื่อยออกเรื่อยๆ ดูน้ำ น้ำฝั่งนี้ขังเลยที่เราตัดหญ้าไว้วันแรกที่มาวันแรกที่มาเราตัดหญ้าฝั่งพวกนี้นะตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูกว้างๆแป๊บนึงแล้วค่อยดูพี่เขาพี่เขาคุยกันเนี่ย แนวกว้างนะคะเนี่ยที่เราตัดหญ้าไป แล้วก็ก็เผาละแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้อง กวาดไม้พวกนี้มารวมกันอีกทีนึงให้เผาอีกรอบนึงนะคะ ไม้ต้นใหญ่ๆแถว นี่นะ ยังเผาไม่ได้อะ เผาไม่กินมันจะลามไปแต่หญ้าตอนนั้นฝนเออ ฝนไม่ตกเผาได้ตอนนี้ฝนไม่ตกเผาไม่ได้ละ นี่จะยักลงจะส้มแทนละอ่ะ ผัดกันผัดกัน <laughs> แต่มันก็ถือว่าโชคดีอย่างนะคะดินตรงนี้ด้วยความข้างบนเละแต่ข้างล่างยังแข็งอยู่นะ โชคดีนิดนึงมันไม่เละแบบยุบลงไป อะไรแบบนั้นอะทำงานไม่ได้นะคะ แต่พี่ๆเขาคือ ด้วยความมีรถไถสองคันมาด้วยกันเขาไม่กลัวค่ะ คันหนึ่งติดก็อีกคันช่วยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็มีเครนอยู่ข้างๆด้วยอยู่ฝั่งอยู่ตรงนู้นแปลงนี้ค่ะ จะมารอ ยก ยกอะไรยกเสายกต้นไม้ยกอะไรสักอย่างอะไรของเขานะฮะ เราก็ไม่ไปถาม <laughs> ไม่ไปดู พนักงานกันก็มีเครนอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอะไร ปลอดภัยค่ะช่วยๆกันได้ เนื้อเคนเขียวๆอยู่ตรงนู้นไอ้สีฟ้าเนาะพูดเหมือนคุณยายที่บ้านเลยคุณยายบอกเรียกสีฟ้าว่าสีเขียวเนี่ยเหมือนเจ้ายักษ์อะค่ะของเราสีน้ำเงินอะ ถ้าเป็นคุณยายที่บ้านคุณยายจะเรียกสีเขียวบอกสีเขียวเนี่ย ไอ้รถคันเขียวๆคุณยายบอก ไอ้ยักษ์คันเขียวๆไม่นะแต่ว่าคนแก่ คนแก่เขาชอบเรียกสีเขียว เราเรียกเป็นสีฟ้า นี่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อันนี้ค่ะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็ทำมันไปเรื่อยๆปาดไปเรื่อยๆให้ลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะจัดการให้มัน ไปเรื่อยๆเลย มันราบเรียบงั้นฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยังไงเจ๊ก็ส่วนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าชอบคลิปขอบคุณที่กดติดตามนะคะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้เราปล่อยพี่ๆเขาจัดการเนินนี้ไปก่อนแล้วก็ปรับตรงนี้เรียบร้อยไปก่อนนะคะ ยักษ์ใหญ่เช็คเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ